บอกได้เลยว่าเป็นแป้งตัวหนึ่งที่ฟ้าคิดว่ามันน่าจะดี ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีแป้งในเซเว่นนะคะ มารีวิวทุกคนได้ดูนั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นแป้งตัวหนึ่งที่ฟ้าคิดว่ามันน่าจะดีก็เลยหยิบยกมารีวิวนั่นเองนะคะ
Okay.
แล้วก็เพิ่งเห็นเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยก็ต้องหยิบมารีวิวซะหน่อยแล้วเนาะเอาล่ะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นแป้งอะไร นี่เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ เป็น srichand Skin Essential Compact Powder นั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าแป้ง srichand เข้ามาใหม่ในเซเว่นอีกแล้วครับท่าน บอกได้เลยว่าแป้งเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแป้งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นแป้งที่เนื้อเนียนกริบนะคะ แนบสนิทกับผิวเราเลยเนาะ และแป้งเจ้าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นแป้งที่ทำให้เราผิวสวยแล้วก็บางเบาด้วยนะจ๊ะ แป้ง srichand เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแป้งพัฟผสมรองพื้นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาช่วยในเรื่องของการอำพรางรูขุมขนด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการปกปิดริ้วรอย แล้วก็ควบคุมความมันด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเขาสามารถป้องกันแสงแดด SPF 15 PA 3บวกด้วยเนาะไปให้แบบว่ามันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วแป้งเจ้าตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าจะกันแดดได้ด้วย เขาบอกว่าเขาสามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะ อันนี้ฟ้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถกันน้ำได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าเจ้าตัวนี้เขาเคลมบอกว่าสามารถใช้แทนรองพื้นได้ไง ฟ้าก็เลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จไงเพิ่งออกไปข้างนอกแล้วอาบน้ำเสร็จก็เลยอยากจะมาลองดูเนาะว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ ว่ามันสามารถใช้แทนรองพื้นได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้สภาพหน้าคือแบบนะจ๊ะคือแบบโทรมมากแม่ และแป้งตัวนี้นะคะเขาเป็นแป้งสีเบจคือสีเบอร์ 120 เนาะ เอาล่ะทุกคนอย่าพูดพร่ำทำเพลง เรามาเริ่มลองใช้แป้งกันดีกว่านะคะ นี่แหละค่ะทุกคนแพคเกจจิ้งแกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแบบว่าสีออกแบบว่าทองทองนุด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 เนื้อยังไงไม่รู้ แต่ว่าเป็นตลับที่ดูแบบหรูหรามากเลยนะคะ พกพาไปไหนก็สะดวกนั่นเองเนาะ เปิดออกมาก็เหมือนเดิมเลย มีแป้งมีพับนะคะ ก็กระจกเนาะ ฟ้าอยากจะมาลองสรรพคุณเขาดูว่าเขาสามารถใช้แทนรองพื้นได้หรือเปล่า แล้วก็เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เขาสามารถอำพรางรูขุมขนเราได้ด้วย ฟ้าก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยในเรื่องของตรงนั้นได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าฟ้าก็เป็นคนหนึ่งที่รูขุมขนค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผิวหน้ามันเนาะ เอาล่ะฟ้าอยากจะลองดูไง ก็ต้องมาลองใช้ก่อนเนาะ จะใช้แทนรองพื้นเลยนะคะ นี่คือทาแค่สกินแคร์นะคะ กันหนกกันแดดคือไม่ทาเลย รองพื้นก็คือไม่ทานะคะ ฟ้าจะใช้วิธีการกดๆ tap ๆนะคะทุกคน เขาบอกว่าแป้งเจ้าตัวนี้เป็นแป้งที่แบบเนื้อเนียนไง บางเบาเนื้อเนียน ฟ้าก็อยากจะมาลองดูว่าแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ฟ้าก็ทาทั่วทั้งหน้าเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่ง อ่ะเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าแป้งเจ้าตัวนี้ดียังไงเนาะเดี๋ยวกลับมาค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือฟ้าจะแต่งให้ทุกคนได้เห็นผิวฟ้าเลยนะคะ ว่าเอ้ยเนี่ยหลังจากทาแป้งเสร็จแต่งหน้าเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะพูดสรุปทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าแป้งเจ้าตัวนี้นะ ดียังไงเนาะเขาบอกว่าแป้งเจ้าตัวเนี้ยสามารถใช้แทนรองพื้นได้นะคะ แต่สำหรับฟ้าคิดว่ามันอาจจะปกปิดยังไม่ค่อยดีเท่ากับรุ่นสีแดงที่ฟ้าเคยรีวิวไว้เนาะรุ่นเนี้ยคือจะให้ผิวแบบบางเบามากอะทุกคนฟ้าแนะนำนะคะว่าแป้งเจ้าตัวเนี้ยเซตในระหว่างวันอย่างเงี้ยคือมันจะโอเคมากๆเลยนะ แต่ถ้าสมมติจะให้ใช้แป้งเจ้าตัวนี้ แทนกับการทารองพื้นหรือการทา CC BB คือมันไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าสำหรับฟ้านะ เป็นคนที่ผิวหน้าอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดีมากสักเท่าไหร่นะ มันก็จะมีแบบรอยสิวให้ได้เห็นอะไรเงี้ย ถ้าใครแบบผิวหน้าที่ดีมากๆ ใช้แป้งเจ้าตัวเนี้ยเดียวๆคือมันก็ได้เลย แต่สำหรับฟ้าคือมันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะ แป้งเจ้าตัวนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถเบลอรูขุมขนเราได้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเบลอได้อะไรขนาดนั้น สีเนี้ยฟ้าให้เป็นแค่บอกว่าอะเซตในระหว่างวันได้ซับมันในระหว่างวันได้อะไรเงี้ย คือมันยังโอเคอยู่เพราะมันบางเบามากอะถ้าเป็นแบบว่าคนที่ผิวหน้าแบบดีมากๆนะ ตัวเนี้ยคือรอดเลยสำหรับฟ้าถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พลาดนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ